สวัสดีค่ะ แม่บัวมาตัดดอกไม้เด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่บัวมาตัดดอกไม้จ้า เห็นดอกไม้บ่นี่ เห็นดอกไม้นำแม่บัวบ่พี่น้อง แม่บัวมาตัดดอกไม้พี่น้อง ตัดดอกไม้เข้าตลาด ส่งลูกค้า เฮาก็จะตัดจั่งซี้แล้ว เฮาก็เอาเข้าไปปั่น ไปปากตากไปผึ่งให้มันแห้งแล้ว เฮาก็แพ็คใส่ถุงเนาะค่ะพี่น้อง แพ็คใส่ถุงจ้า แม่บัวสิพามาเบิ่งบรรยากาศที่ตัดแล้วกับบ่ทันได้ตัดเด้อพี่น้อง จ้า มื้อนี้มาตัดดอกไม้พี่น้อง ตัดดอกไม้เข้าตลาด ผู้ใดว่างมาตัดซอยแม่บัวเด้อจ้า สนใจที่สิตัดดอกไม้มาเด้อค่ะเด้อ ตัดแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้คือตัดแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้า นี่ คือตัดแล้ว คันดอกส่ำนี้เฮาก็เอาไว้ถ้าตัดสินหน้าค่ะ สินหน้าอาทิตย์หน้า สินหน้าก็คืออาทิตย์หน้าล่ะพี่น้อง จ้า มาตัดดอกไม้มื้อนี้สองคน มาสองคนพี่น้อง มาตัดดอกไม้ พ่อตาลาวอยู่พุ้น ให้เพิ่นมาซอยเนาะค่ะ พุ้นเสียงตับตับอยู่พุ้นพี่น้อง พาไปเบิ่งบรรยากาศ ข้างล่างนี่มันตายพี่น้อง มันหึมมันเลยตาย เหลืออยู่บ่หลาย มันแล้งตาย ให้มันหึมตายก็บ่จัก มันสิเป็นต้นแบบนี้ ย้านแม่นแล้งตายอยู่พี่น้อง ด้านนี้จะตัดแล้วเนาะค่ะ ตัดแล้วเฮาก็ยู้เข้าไปไว้ ถ้าเอารถถอยออกไปบ้านค่ะพี่น้อง ยู้ออกจากสวน เอารถมาถอยออกจากสวนเข้าบ้านเนาะค่ะ นี่ด้านนี้บ่ทันได้ตัดค่ะพี่น้อง ด้านนี้บ่ทันได้ตัด นี่พ่อตาเพิ่นก็มาตัดซอย พนักงานตัดสองคนพี่น้องมื้อนี้ สิแล้วง่ายบ่ เวลาตัดเฮาก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ตัดสองขอบข้างเนาะค่ะ ตัดข้างนี้แล้วก็ตัดข้างนี้ จ้า ตัดเทื่อละข้าง นานละข้าง นานละเคิ่ง เวลาตัดเนาะค่ะ อันนี้ตัดมาแล้ว ที่เหลือเฮาก็เอาไว้ถ้าตัดอาทิตย์หน้าเนาะค่ะพี่น้อง ให้มันดอกใหญ่ก่อน เพราะว่าดอกไม้เฮามันเป็นดอกไม้เพิ่งออกค่ะ เพิ่งเริ่มออก ฝนดีคักหลาย ฝนดีคัก นี่ข้างล่างนี่ออกคักพี่น้องนี่ หม่องนี้ ดินหึมๆ จั่งใดค่อยออกคักแท้ดอกมันพุ้นน่ะ มันบ่ได้แล้งฮัด ตกละแดดจั่งซี้แหมพี่น้อง แล้วบัดนี้เฮาบ่ได้หดน้ำแหมพี่น้อง เทิงโนนมันก็เลยบ่คือข้างล่างเนาะค่ะ หม่องใดเทิงโนนบ่ค่อยมีดอกเด้พี่น้องพุ้น ดอกบ่ค่อยหลายเนาะค่ะ หม่องใดเทิงโนนดอกบ่ค่อยหลายเด้พี่น้อง ดอกบ่ค่อยหลาย อันนี้นี่ หม่องนี้นี่ดอกหลายคักนี่ หม่องนี้มันหึม แต่ว่าเทิงโนนหม่องนี้เห็นบ่นี่ เป็นจั่งซี้ล่ะนี่ จักมันเป็นอิหยัง ดอกไม้พันธุ์นี้มันมักน้ำที่ใด ย้านแม่นมันมักน้ำอยู่ ข้างหลังพ่อตาตัดไปหั่นมันหึมเด้พี่น้อง หั่นติดกับป่าอ้อยหั่นมันหึม แดนป่าอ้อยเพิ่นนั่นเนาะ บ่แม่นป่าอ้อยแม่บัวดอกจ้า ป่าอ้อยเขาเจ้า แม่บัวก็มีแต่นี่ล่ะจ้า ป่าดาวเรืองกับหม่องไถไว้ หม่องโล่งๆ ขึ้นไป หม่องเป็นแปนนี่ล่ะพี่น้อง ดอกดาวเรืองพี่น้องเอ้ย มึงดู มันเป็นต้นยุบลงแบบนี้ บ่รู้ว่ามันเป็นนำอิหยัง เป็นนำพันธุ์ดอกไม้มันบ่แข็งแรงบ่หั่นเด้ มันบ่ถืกกับดิน เอาพันธุ์อื่นมาปลูกผัดบ่เป็นเด้พี่น้อง เอาพันธุ์นี้มาใส่ยามใดเป็นแบบนี้ยามนั้นจ้า ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง จ้า ตัดสองคนสิแล้วง่ายบ่ ใกล้จะเที่ยงแล้ว ว่าสิให้มันแล้วก่อนบ่าย 2 มันสิแล้วบ่นี่พี่น้อง มึงดู แม่บัวก็คาคั้นหน่อไม้ส้มอยู่ ซั่วสิได้ออกมาเนาะค่ะ จ้า ตัดแล้วเฮาก็ถอยออกไป ยู้ออกจากสวน ถอยออกไปไว้เถียงนาเนาะค่ะ เอาไปไว้พู้นพี่น้องพู้น เอาไว้เถียงนาพู้นเนาะค่ะ เอาออกไปไว้เถียงนา พ่อบ้านเพิ่นก็จะมายู้เอาออกไปไว้ เอาออกไปไว้พู้น เอาออกไปไว้พู้นแล้วบัดนี้รถปิกอัพเข้ามาก็จะมาถอยเอาออกไปเข้าบ้านค่ะพี่น้อง ตอนนี้เอาข้าวโพดไปส่งลูกค้าอยู่ จ้า ตอนนี้เอาข้าวโพดไปส่งลูกค้า กลับมาค่อยสิได้มาถอยเอาดาวเรืองออกไปปั่น ไปปั่นไปตากพัดลมให้มันแห้งแล้วเฮาค่อยได้แพ็คเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าเอาไปแพ็คเลย คัดเลยเด้ ปั่นตากพัดลมให้มันแห้งแล้วเฮาก็มาคัดไซส์มันอีกเนาะค่ะ คัดเอาไซส์ ไซส์น้อย ไซส์ใหญ่ ไซส์กลาง ไซส์เล็ก มีห้าไซส์เนาะค่ะ เบอร์ 5 เบอร์ 4 เบอร์ 3 เบอร์ 2 เบอร์ 1 เนาะค่ะ ไซส์แต่ละไซส์เนาะค่ะ อันนี้แชมป์ค่ะ นี่แชมป์ อันนี้ครองแชมป์การตัดดอกไม้เด้อค่ะนี่ พ่อตานี่ ครองแชมป์การตัดดอกไม้ งวดหน้าคือสิออกหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่างวดนี้ก็ออกหลายคัก แต่ว่ามันหันออกอยู่นี่เนาะค่ะ มันโคบอยู่แต่นี่ อยู่แต่หม่องลุ่มๆ คุ้มๆ นี่ หม่องนี้ดอกหลายกว่าหมู่อีหลีค่ะนี่ มื้อวานแม่บัวลงมาบ่ถึงเนาะค่ะนี่ มื้อนี้ก็เลยมา MP2 ให้เบิ่ง นี่ มารีวิวให้เบิ่งพี่น้อง จ้า มารีวิวให้เบิ่ง ฝนก็มืดก็ครึ้มอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง แม่บัวแฮ่งย้านฝนตกอยู่ ย้านตัดดอกไม้บ่แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้ส่งงาน ก็เลยมาถ่ายคลิปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง จ้า เฮาตัดใส่ตะกร้า ตัดใส่ตะกร้าแล้วเฮาก็เอาไปเทใส่เข่ง ใส่เข่ง ใส่รถยู้ ยู้ออกไปไว้เนาะค่ะพี่น้อง ยู้ออกไปไว้ จ้า ยู้ออกไปไว้เถียง หลังจากนั้นเฮาก็จั่งได้ถอยขึ้นรถใหญ่เข้าบ้านเนาะค่ะพี่น้อง จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่บัวแหน่เด้อค่ะพี่น้อง แม่บัวมารีวิวสวนดอกไม้ให้เบิ่ง จ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเด้อค่ะพี่น้อง จ้า มารีวิวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ แชร์ให้แม่บัวนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้แม่บัวนำแหน่จ้า